ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมสิบไก่ละในวันนี้เราจะมาเล่น Pixelmon กันเหมือนเดิม นะครับ ก็ มีคนชอบก็ต้องเล่นนะครับ อืม ใช่ มีคนชอบเราก็ เลยเล่นดีกว่า อืม ต้องใช้คำพูดนี้ เพราะว่า อ่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วย จะทำคลิปอะไรไหมครับ อะไรอะไรเงี้ย เพราะว่าคอนเทนต์ของเราตอนนี้มีแต่ Minecraft เท่านั้นนะครับ แล้วไอ้พวกคลิป test ก็จะเป็นคลิปแยกนะครับ คลิปแยกแบบว่างๆเฉยๆนะครับ เฮ้ย ข้างบนมันมีเสียงอะไรวะ เห็นตั้งนานแล้ว อ๋อ โอเค ตัวหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาวางเป็นส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร bookshelf bookshelf อะไรสักอย่าง อ่ะ คือมันคือบล็อกสมุดนั่นแหละ อ่ะ มันคือบล็อกสมุด ก็เดี๋ยวจะตั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ และแน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยเราจะไปลงถ้ำกันเพื่อหาเพชรแล้วก็หา เอ่อ obsidian นะครับ เพื่อมาทำ เป็น เอ่อ โต๊ะ enchant กันนะครับ ก็มันน่าจะหาง่ายกว่าพวก หนึ่งจุดสิบเจ็ด up นั่นแหละนะครับ เพราะว่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด up เนี่ยมันจะ เหมือนจะแบบมีถ้ำแล้วปะ น่าจะ หนึ่งจุดสิบแปด อะไรมั้งนะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับการหาเพชรเนาะก็ เฮ้ย เราไม่มีเหล็กเลยนะสิ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวขอเตรียม Ultra Ball ไปก่อน แล้วก็ เอ่อ อันนี้ไปด้วยก็ได้ อ่า เอาแค่นี้แหละนะครับ มันต้องเตรียมแค่นี้จริงๆ เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่ต้องเตรียมแล้ว แล้วก็ต้องมีเนื้อด้วย นะจ๊ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะ เราจะต้องทำบันไดนะครับ เพื่อไต่ขึ้น อ่า ทำ stick ใช่ไหม โอเค ทำเป็น stick ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ อ่านี่เจอละ อ่า ladder นะครับ มันชื่อ ladder จริงๆเหรอ โอเค เอามาแค่นี้แหละ น่าจะพอนะครับ สำหรับ ลงไป วาย สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่า ไอเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก เนี่ย มันต้องเป็น วาย สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ถึงจะเจอเพชร หรืออาจจะมี Y อื่นก็ได้นะครับ แต่ว่า วาย สิบเอ็ด เนี่ย เจอได้เยอะกว่าแค่นั้นเอง โอเค มาเดี๋ยวเรา craft เป็น stone pickaxe กันก่อนเลย ปึ๊บ โอเค ก็น่าจะเตรียมไม่เยอะนะครับ แล้วก็เตรียมไม้มาประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ เผื่อต้อง craft อะไรข้างในอีก อืม เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ไม่เรื่องเยอะนะ เรื่องมากไม่ยากจน ก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องทำฟาร์มเอาไว้ด้วยนะครับ เอาทำฟาร์มเผื่อไว้ด้วย แต่เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกัน นะ อ่ะ ทำตั้งแต่ตรงนี้แหละ อ่า แล้วก็ตับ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  ตับ อ่า กด หรือว่าจริงๆจะค่อยค่อยๆต่อมาก็ได้นะครับ ค่อยๆต่อมาก็ได้ แต่ว่า มันจะเสียเวลานะครับ ผมชอบทำอะไรที่มันทีเดียวเลย ไม่ต้องมาแบบ แยกขุดนู่นนี่นั่น เอ้ย เจอเหล็กพอดีเลย ดีจริงๆนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นแร่นั่นปะ น่าจะเป็นแร่ที่มันต้องทำไอ้นั่นอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮิวอะ เออ เป็นฮิวของโปเกมอน นะครับ น่าจะใช่นะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกัน อ่า ขุดปิดปิดด้วยบล็อกดินตรงนี้ แล้วก็วางไว้แบบนี้ โอเค แล้วก็ อ่ะ เปิดทางตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับ ง่ายกว่าเยอะเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแปลกๆ ไปลงไป โอ้ย เจอเหล็กอีกแล้ว โอ้ ดีจริงๆเลยแบบนี้ ดีตรงไหนวะ ก็เดี๋ยวต้องเก็บ พวกเหล็กเอาไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ น่าจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ อ่ะ จุดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ทำเป็นเตาเผานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เผาเป็นเหล็กเลย ปัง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  แล้วก็ครับเตาเผาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็มาเผาเป็นหิน นะครับ เพื่อจะทำเตาหลอมนั่นเอง ก็ต้องรอสักพักใหญ่เลย โอเคครับผม ตอนนี้เราได้มาเป็นเตาหลอมแล้วเนาะ ก็จะไม่ใช้ในตอนนี้แหละ อ่า ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ มันจะเสียเวลา มา แล้วก็ทำเป็นแบบว่าก้างปลาเลยก็ได้นะ ชึบ ชึบ ปักท็อตไว้หน่อยนะครับ เฮ้ย ขุดจนเปื่อยแล้วนะครับ อะไรวะนั่นอ่ะ อ๋อ ร่างวิวัฒนาการมันค่อนข้างที่จะ โหดอยู่นะฮะ ตอนนั้น เอ่อ ตอนนี้เราได้แร่ เอ่อ แพลตินัมมานะครับ ไม่รู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้ แต่ลองเผาดูแล้วกันนะ แล้วก็ขุดต่อไป ก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เราแบบว่าขุดลงขุดแร่อะไรไป ก็ต้องบอกเลยว่าแร่แต่ละแร่เนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ มันก็ขุดไปเรื่อยๆ และต้องบอกเลยว่าที่เรามาพากย์เนี่ยเพราะว่าคลิปมันเงียบมากแล้วเราต้องอธิบายนะครับ แต่ว่าเราขุดไปขุดมาเนี่ยเพื่อหาเพชร แต่สุดท้ายมันก็หายากเหลือเกินจนเราจะท้อใจ แต่ว่าสุดท้ายครับเราก็เจอมันจริงๆนะ เฮ้ย โอ้โหย ผมว่าจะถอดใจแล้วนะ ไม่คิดว่าจะเจอ คิดว่าแบบ เอ้ย มันคงไม่มีหรอก เอ้ย แล้วมันมีตัวตรงเนี้ย เฮ้ย จะถอดใจแล้วออกจากถ้ำไปแล้ว โอเค เราเจอเพชรแล้ว เย้เฮ้ ห้าเม็ดเหรอ หกเม็ด โอ้โห มาขนาดนี้ก็คุ้มเลย โอ้ ว่าจะออกจากถ้ำอยู่แล้วไงเมื่อกี้ ดีจริงๆ โอ้ my god เพิ่งจะมาตอนนี้มาทำไม โอ้ย ก็ดีกว่าไม่มา เออ นะครับ ไม่เสียเที่ยวนะ แต่ก็ เอ่อ เอาเป็นว่าเสียเที่ยวแล้วกัน เพราะว่ามันน้อยเกินนะครับ มัน โอ้โห กว่าจะเจอแต่ละอย่างอะ ทิ้งสักอันไปก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ ทิ้งอะไรเดียอ่า อันนี้แล้วกัน iron pickaxe ไม่ได้ใช้ละ เบื่อ แต่ก็อันนี้ด้วยก็ทิ้งทิ้งไป โอเค แล้วก็เดี๋ยวขุดแร่ obsidian ไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันไหลมาทางนี้ มันจะขุดได้ไหมอ่ะ เอางี้ดีกว่า เฮ้ย ขุดได้ โอเคผมหลังจากนี้ก็คือจะเป็นการขุด obsidian นะครับ ซึ่งใช้เวลานานมากเพราะว่าเราไม่ได้มี Enchant Efficiency นะครับ เราก็เลยขุดแม่งไปแบบนั้นแหละ แล้วก็ในคลิปก็คือเงียบมาก เราก็เลยต้องทำการเร่ง เพื่อไม่ให้คลิปมันแบบว่ายาวเกินไป แล้วก็น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ เอาจริงคลิปการตัดของเรามันก็น่าเบื่อพอแล้ว เพราะว่าในคลิปเราก็แทบไม่ได้พูดเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ได้ขุดแร่ไปเรื่อยๆนะครับ เจอเพชรบ้าง เจอแร่นู่นนี่นั่นบ้างก็มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ได้ทำการจับโปเกมอนไปตัวหนึ่งนะครับ บอกบอกเลยว่าตัวนี้มีผลกับเราในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีผลดีต่ออนาคตของเรานะ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ว่ามันเมกาได้โหดมาก แล้วต่อมาเนี่ยเราก็เริ่มที่จะขุดขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อต่อบล็อกไปเจอโลกภายนอกแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ข้างบนเขานั่นเอง โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเราจะไม่ได้อยู่ในเขตบ้านเรานะครับ เราขึ้นแม่งมายังบนภูเขาเลยแล้วก็แปลกๆใจอยู่ว่าทำไมถึงมาถึง วาย ร้อยได้นะครับ โอเคสรุปก็อยู่บนเขาจริงๆด้วย เฮ้ย เหนื่อยเดินกลับบ้านอีกแล้วนะครับ โอ้ย เราเจอบ้านเราพอดีเลยตรงนั้น โอเค ตอนนี้เราก็เดินกลับบ้านมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะครับเป็นส่วนของโต๊ะ Enchant เลยแล้วกันนะครับ อ่า สมุดอันนึง แล้วก็ครับเป็นนี่ Enchant Table แล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย บึ้ม แล้วก็ Enchant ต้องใช้เวลสามสิบนะครับ แต่ว่าเราคงไม่ใช้ Platinum Pickaxe หรอกนะ น่าจะใช้เป็น Diamond มากกว่าในการ craft อ่า ต่อมานะครับ ส่วนของอลูมิเนียมนะครับ ไม่รู้ว่าในนี้มีอลูมิเนียมสักอันหรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอวะ อลูมิเนียมมันหาจากไหนอีกอะฮะ อลูมิเนียม อลูมิเนียม เอาผิดอัน อลูมิเนียม อ่า มันไม่มีบล็อกอลูมิเนียมเลยเหรอ ฮะ ไม่มีเลยเหรอ อลูมิเนียม อลูมิเนียม มันหาจากไหน อืม หาไม่ได้ด้วยนะ ชื่อพิมพ์ยากชิบหาย ทำไมมันพิมพ์บอลแล้วมันไม่เจอนะเนี่ย เห็นปะเออ มันไม่เจอว่ะ มันอะไรวะเนี่ย อ๋อ ก็เจออยู่ silver โอ้โห นี่มีแร่ silver อ๋อ เนี่ยแร่ silver อ๋อ โอเค อันนี้คือแร่ silver เจ๋งไปเลย มาเดี๋ยวเรามาเอาโปเกมอนใส่เข้าไปดีกว่า โอเค แค่นี้แหละนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรมากมาย แล้วก็เก็บแร่ไปเถอะ เอ่อ เก็บแร่ไว้ช่องไหนดี เอ่อ เดี๋ยวต้องทำแยกเลยแล้วกันนะครับ ต้องทำกล่องแยกไม่งั้นงงแน่นอนว่าตรงไหนคือ กล่องเก็บแร่ เพิ่ม เพิ่ม ปั๊บปั๊บ โอเค แร่ก็จะเก็บไว้ในนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเอาเนี่ยออกมาก่อน ไปเก็บเข้าไปแร่ แล้วก็เดี๋ยวเอาตอนหลอมเนี่ยมาเผาเป็นในนี่เลยแล้วกัน พวกเหล็กอะไรเงี้ยมันก็สำคัญอ่ะ เออ มันก็สำคัญ โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ชอบกันไหมเอ่ย ก็น่าจะชอบกันแหละเอ้ย เสียงอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ เสียงไอ้ตัวนี้นี่เอง โอเคเข้าใจละ ได้ เล่นแบบนี้ใช่ไหม คนที่เราแบบเป็นที่ปามันมันแบบเรานั้นต้องโดนแน่นอน โอเค โดนจริงด้วย ฮะ จะวึบ จะวึบ ติดแน่นอน โอเค เรียบร้อย ลาตาต้านี่เป็นตัวที่น่าเกลียดที่สุด งั้นขอกำจัดเลยละกัน มีท่าไหนเป็นท่า damage มั่ง โอ้ย damage สามอันเลยเหรอ โอ้ย ทีเดียวตายเลย ท่านทำได้ไงอะฮะ โอเค วางไว้แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรให้ เฮ้ย ตับเดียวโตเลยเหรอ อ๋อ ผลิตภัณฑ์ ผลิตผลออกมา โอเค เยี่ยมเลย ผลิตมารัวๆ แถมยังกินได้อีก ดีจริงๆ โอเคผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again Johnny รู้ป่ะว่า Johnny แปลว่าอะไร อ่ะคืออ่ะจริงๆคือมัน Johnny หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเป็นว่ามัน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 คือลาก่อน บ๊ายบาย เฮ้ย มันกำลังพัฒนานี่ว่า ทำไมมันพัฒนาไวกว่าตัวอื่น โอ้ my god โอ้ my god ตัวใหญ่มาก โอ้ย ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ ขี่ได้ด้วย โอ้ย ไวมาก เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้เพิ่งวิวัฒนาการไป เองจะเอาต่ออีกเหรอวะไอหนุ่ม เป็นตัวอะไรวะเนี่ยทีนี้ เฮ้ย อ๋อ คิดว่าจะกลายเป็นไอตัวยืน อ๋อ โอเค งั้นก็ เจ๋งเลยวิ่งไวพอๆกับไอ้นั่นเลยนี่หว่าไปหิวก่อน ชิบหายแล้ว